ไปดูความคืบหน้าวิกฤตปลาหมอคางดำระบาดค่ะ หลังจากที่มีการพบปลาหมอคางดำจำนวนมากนะคะ เกลื่อนบึงมักกะสัน ล่าสุดนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้ออกมาไลฟ์สดค่ะ ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะ ระหว่างการลงพื้นที่ที่บึงมักกะสัน ถนนจุดจตุรทิศเขตราชเทวีค่ะ หลังจากที่คุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะ ว่าก่อนหน้านี้จะมีการแชร์ภาพว่ามีปลาหมอคางดำเนี่ยตายเกลื่อนเป็นจำนวนมาก ช่วงนี้เราไปชมคลิปผู้ว่าชัชชาติกันก่อนค่ะ
หยุดเดินผมว่าเอะใจเหมือนกันนะ
เมื่อวาน เขาปิดเครื่อง
ไม่รู้ว่าปิดไงเมื่อวานไม่มีใครบอกท่านสกเป็นไง
สวัสดีครับ
โอ้โหหน้าแดงเลยจะกระหนุ่มเกาหลีเลยเนี่ย
อันนี้ท่านผอมาเมื่อกี้
โอ้โหอ๋อที่เกตทีวีเหรอเนี่ย แล้วหมวกอะไรเนี่ย
กันแดดครับ
โอ้โหไม่มีแดดแล้ววันนี้ ก็สรุปว่าสถานการณ์คือเมื่อเช้ามาถูกแล้ว คือนี่คือบึงมักกะสันใช่ไหมที่รับน้ำก็จะออกไปทางคลองสามเสนคลองแสนแสบแล้วก็ ออกไปอุโมงค์แต่ตรงนี้ที่เราเห็นน้ำตกเนี่ยมันคือน้ำที่ผ่านการบำบัดมาแล้วจากโรงบำบัดน้ำที่ดินแดงที่อยู่ตรงประชาสงเคราะห์นะตรงนี้เป็นน้ำคุณภาพดี เพราะว่ามันเป็นน้ำที่มีออกซิเจนมันเติมออกซิเจนไปแล้วจากต้นทาง ก็มันเอาน้ำดีมาใส่ตอนนี้เราพร่องน้ำเพราะว่าเราจะกลัวเรื่องน้ำท่วม พอพร่องน้ำปุ๊บเนี่ยปลามันก็เลยมารอออกซิเจนจากน้ำดีตรงนี้จากน้ำที่มาจากการบำบัดก็จะเห็นว่าปลาเนี้ยเยอะเพราะรอน้ำที่มีออกซิเจนมา แต่เมื่อวานเนี้ยไอ้ที่โรงบำบัดเขาซ่อมปั๊มตั้งแต่ตี 3ถึง 5 ทุ่มซ่อมมา20 ชั่วโมงทำให้น้ำตรงนี้หยุดปล่อยออกมา ปลาก็เลยต้องอาศัยน้ำที่มีอยู่ในบ่อซึ่งมีจำนวนจำกัดแล้วก็ออกซิเจนน้อยปลาก็เลยตาย และปัญหาที่เจอเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่เรื่องปัญหา ของปลาหมอคางดำอย่างเดียวเป็นเรื่องน้ำที่หยุดปล่อยจากการซ่อมบำรุงตอนนี้พอเราซ่อมบำรุงเสร็จน้ำดีก็ปล่อยออกมา เป็นน้ำตกตรงนี้ก็ทำให้ออกซิเจนเพิ่มขึ้นปลาก็จะดีขึ้นละ แต่ปลาเมื่อวานที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นปลาหมอคางดำประมาณ 20% 80% เป็นปลานิล อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องน่ากังวลว่าปลาหมอคางดำมันมาถึงกลางเมืองแล้วคงต้องดูอีกต่อไปนะโอเคนี่ก็เราจะไล่เก็บอยู่เป็นไงท่านสกมีอะไรแนะนำไหม
ไม่มีครับเพราะว่ามีแต่ปลาตายใช่มาดูครับเพราะว่าชุมชนเขาได้รับผลกระทบได้รับกลิ่นเหม็น
ช่วยกันจับ โอเค เหม็นใช่ไหม โอเคเดี๋ยวจะรีบเก็บให้หมดนะแต่ว่าพอออกซิเจนมาแล้วก็น่าจะดีขึ้นนะน่าจะแบบลดลงเพราะชื่อเมื่อเช้าก็มาเมื่อเช้ายังไม่เข้าใจสาเหตุแต่พี่รอพอเขาบอกว่าเมื่อวานตรงนี้น้ำไม่ไหลเราก็เลยเอะใจไปถามท่านผอ.สำนักบอกว่าตรงนี้หยุดมันที่เห็นเนี่ยคือน้ำดีจากบ่อบำบัดนั้นเรามีบ่อบำบัดโรงบำบัดอยู่ตรงดินแดงที่เอาน้ำเสียแถวนี้มาบำบัดตอนนี้ดีโอประมาณ6ซึ่งก็ถูกสูงกว่ามาตรฐานน่าจะประมาณ3นะออกซิเจนที่อยู่เยอะน้ำปลามันจะมาคอยออกซิเจนแถวนี้พอเมื่อวานตรงนี้ปิดปุ๊บปลาก็เลยตายเยอะมากตอนนี้พอมาก็เริ่มดีขึ้นเราจะไม่เห็นปลาน็อกเท่าไหร่ละจะเป็นปลาที่ตายอยู่เก่า ส่วนเรื่องปลาหมอคางดำเมื่อกี้ไปกินแล้วก็พอกินได้นะพวกเรา แต่ไม่ต้องไปเลี้ยงนะกินได้ก็กิน ก็ช่วยกันกำจัดก่อนนะครับโอเคไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อแล้วก็อัปเดตสถานการณ์ให้ฟังว่าเมื่อเช้าพี่รอพอพูดถูกว่าหยุดบ่อไป ช่วงตีสามปลาก็เริ่มน็อกตั้งแต่เช้าตอนเช้าใช่ไหมน็อกตอนเช้าใช่ไหมเมื่อวาน ตอนนี้มาแล้วก็ดี โอเคครับใครว่างก็มาดูน้ำตกกลางกรุงเทพได้นะ ตรงประชาสงเคราะห์เลี้ยวเข้าถนนจตุรทิศ โอเคครับ
โอ้ยจานไลฟ์เองเลยเหรอ
ขี้เกียจง่ายดี
เดี๋ยวขุดดินนะท่าน
โอเคท่านว่าไง
ลึก 2 เมตร
ลึกอะไร
ขุดดินเพื่อจะเอาปลาไปฝังเนี่ยลึก2
ลอก
เมตรแล้วก็ปูนขาวโรย
อ๋อไม่กินแล้วเหรอ
ไม่ปลาตายแล้วปลาตาย
กินไม่ทัน
เน่าแล้ว
ไม่ทัน
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้ออกมา Live ผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะโดยบอกว่าปัญหาปลาน็อกน้ำลอยตายจำนวนมากเกิดจากโรงบำบัดน้ำเสียดินแดงมีการซ่อมระบบปั๊มน้ำทำให้น้ำเนี่ยหยุดออกมานะคะก็จะทำให้น้ำที่อยู่ในบริเวณบึงเนี่ยมีออกซิเจนน้อยลงโดยใช้เวลาร่วม20 ชั่วโมงค่ะต่อมานะคะก็มีการเปิดระบบปั๊มน้ำเมื่อเวลา 23 นาฬิกาของเมื่อวานนี้เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะสถานการณ์ก็จะทำให้ปลาดีขึ้นเพราะว่ามีน้ำดีเนี่ยถูกปล่อยออกมาช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้กับปลาค่ะแต่ว่าก็มีรายงานนะคะว่ามีปลาหมอคางดำเนี่ยอยู่ประมาณ 20% ที่อยู่ในบึงใจกลางเมืองด้วยค่ะ นายชัชชาตินะคะกล่าวว่าก็ต้องไปตรวจสอบสาเหตุกันอีกครั้งทั้งเรื่องประเด็นของคุณภาพน้ำแล้วก็ประเด็นปลาหมอคางดำว่าหากปลาหมอคางดำระบาดในจุดนี้จะสามารถระบาดไปในจุดอื่นได้อีกหรือไม่เช่นออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาคลองสามเสนคลองแสนแสบคลองตันโดยหลังจากนี้ก็จะมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ คุณผู้ชมถ้าฟังจากในคลิปนะคะจะเห็นว่านายชัชชาติเนี่ยบอกว่าได้ลองชิมปลาหมอคางดำแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะนายชัชชาติได้ไปยังห้องเรียนของการสอนทำอาหารไทยนะคะที่อยู่ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครเขตดินแดงค่ะซึ่งระหว่างนั้นนะคะเขาก็มีการทดลองทำเมนูจากปลาหมอคางดำค่ะอย่างที่เห็นในภาพนะคะก็จะเป็นเมนูปลาหมอคางดำทอดกระเทียมซึ่งผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็ได้ชิมแล้วนะคะแล้วก็บอกว่ามีรสชาติที่อร่อยแล้วก็กินได้หมดตัวค่ะแต่ว่ากล่าวต่อไปนะคะว่าไม่ได้สนับสนุนให้เลี้ยงปลาหมอคางดำแต่สนับสนุนให้กำจัดถ้าจับมาแล้วก็ให้นำมากินค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนวิกฤตปลาหมอคางดำที่กำลังแพร่ระบาดในหลายพื้นที่นะคะ